สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชม ที่คิดถึงทุกท่านวันนี้ ครูเชิดศักดิ์ท่องเที่ยวเกษตรก็มา ชมสวนอีกสวนหนึ่ง ก็อยู่ใกล้บ้านเรานี่ครับสีดาโนนแดงครับ ก็วันนี้นัด เจ้าของสวนไว้แล้ววันนี้กะจะ ถ่ายทำด้วยความ เต็มประสิทธิภาพเลยทุกทีทำเล่นวันนี้ทำจริง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าของฟาร์มท่านแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ผมธนชาติทองสง่าครับ
อ๋อครับ อยากให้ท่านนำชมสวนนะครับว่ามีอะไรน่าติดตามน่า
เชิญเชิญเชิญครับ อันนี้ก็คือ
ศึกษาบ้างนะครับ
กระชังก็มีเลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย อันนู้นหอยขมที่เลี้ยงในถุงนะครับ
อ๋อหอยขมเหรอครับนู่นครับ
ครับเลี้ยงในถุง
เราเดินไปทางไหนดีเราเลาะไปทางนู้นอ๋อ
อ่าเดี๋ยวอ่าเราก่อนก็ได้
ตอนนี้เราจะให้ชมฟาร์มปลาฟาร์ม หอยขมก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเลาะไปดูพืช พืชผักอีก โซนหนึ่งนะครับตอนนี้ดูปลากัน
อันนี้ก็ กระชังนี่ก็คือปล่อย
เพิ่มเพิ่มเสียงนะครับท่านนะขอเสียงเพิ่มหน่อย
กระชังกระชังนี่ก็มีเลี้ยงหอยขม
หอยขมนะครับ
หอยขมในกระชัง อันนี้ก็มีมีปลาปลาที่เหลือจากเราขายแล้วก็ก็มา อนุบาลปล่อยในกระชังมีปลาปลาทับทิมกับปลานิล
ปลาอะไรครับที่ขายไปครับ ทับทิมกับปลานิลอ๋อ
ปลานิลปลานิล อันนี้ก็ปลาที่เราจับได้ไซส์มันยังไม่พอขายแล้วก็มาอนุบาลไว้ที่กระชัง
อืม
แล้วก็นี่ปลาหมอธรรมชาติที่เหลือ จับแล้วก็มาอนุบาลไว้เพื่อให้มันโตก่อนค่อยขาย
อืมท่านเข้าใจทำเป็นกระชังกระชังเนาะ
ครับ
ดูแลง่ายขึ้นใช่ไหมครับเนี่ย
ง่ายขึ้นแล้วก็จับขายง่ายด้วย
อ๋อ จับขายง่าย
ครับ
อาหารให้มันเป็นอะไรบ้างครับส่วนมากครับ
ก็มีอาหารปลานิลนะครับเช้าเย็น
อาหารเม็ดปลานิลนะครับเนาะ
ครับช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นๆครับ
เช้าเย็นอาหารเม็ดปลานิลมีอาหารเสริมอย่างอื่นไหมครับที่ทำเองครับ
ก็ก็มีเป็นอาหารก้อนไม่ไออาหารที่ปั้นเป็นก้อนนะแต่ช่วงนี้ไม่ไม่ยังไม่ไม่ว่างทำครับ
เออแรกๆทำใช้อะไรทำอาหารก้อนนะ
ก็มีหยวกกล้วยสับสับละเอียดแล้วก็ผสมกับข้าวข้าวสุก
ข้าวสุกนะครับ
ลำแล้วก็ อี เอ็ม
อืมลำเอ็มปั้นเป็นก้อน
แล้วก็ปั้นเป็นก้อนก็ ผึ่งผึ่งลมไว้ในที่ร่ม
อ๋อให้ให้มันเป็นก้อนเจ็ดวันแล้วครับ
เจ็ดวัน ค่ะครบเจ็ดวัน ครบเจ็ดวันแล้วค่อยโยนให้เขากิน
อืม อ๋อต้องเจ็ดวันเป็นการหมักไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ให้ให้ให้มันแห้งนิดหนึ่งฮะแต่แห้งแห้งแห้งในที่ร่ม
ให้มัน ให้มันเป็นก้อนนิดนึง
ให้เป็นก้อนแต่มันให้มันแห้งแต่ไม่ไม่ได้ผึ่งแดดนะให้ผึ่งลมไว้
เป็นก้อน อ๋อผึ่งลม
เจ็ดวัน
อืม
พอโยนลงไปมันก็อาหารฐานจะลอยไงปลานิลจะกินอาหารลอย
อ๋อมันจะลอยเนาะอ๋อส่วนหนึ่งคือเป็นเทคนิคนะครับ
ครับผม ครับ
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อย อ๋อนี่หอยขมนะครับต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
หอยขมเลี้ยงในถุงครับ
อ๋อเลี้ยงในถุงแล้วเวลาให้อาหารให้ยังไงครับ
ก็สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็อาหารแบบที่เราปั้นเป็นก้อนก็ได้
อ๋อเดินเดินทางนู้นนะอ๋อ
ปั้นเป็นก้อนให้ปลานี่ก็ได้หรือก็เป็นข้าวสุกเราธรรมดาก็ได้ครับ
อ๋อ ข้าว ข้าวสุกคือข้าวเจ้าเนาะข้าวเหนียวก็ได้เนาะ
ข้าวเจ้า ข้าวข้าวข้าวที่เราเหลือกินแล้วก็ได้ใช่
เหลือกินแล้วเนาะอ๋อมาปั้น เสริมเข้าไปเนาะ
ครับเสริมให้สองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง
อืม ไอ้กี่เดือนจับได้ครับหอยเนี่ย
ก็ประมาณสามสี่เดือนครับ
สามสี่เดือนอ๋อ
ก็คัดตัวใหญ่ออกขายตัวเล็กก็เลี้ยงต่อ
อ๋อซาวตัวใหญ่ขึ้นมาก็เอาไปขายอ๋อต้องห้อยไว้อย่างนี้
ใช่เอาตัวใหญ่ คัดตัวใหญ่ ใช่
ที่นอกบ่อมีปลาอะไรครับนะ
มีปลาธรรมชาติแล้วก็ปลาที่เรา ดักจากที่อื่นมาแล้วก็มาปล่อยลงที่นี่พวกปลาที่เราเลี้ยงไว้
อืมส่วนหนึ่งก็คือเป็นปลาธรรมชาติเนาะอ๋อ
พอเราดักว่า แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ปลานิลปลาตะเพียนที่เราดักไว้ถ้ามันไข่เราก็ลงมาปล่อยแล้วมันก็ขยายพันธุ์ต่อครับ
อ๋อแล้วก็จับเข้าไปในกระชังแล้วก็
ใช่
ถือว่าขุนขุนเหมือนขุนวัวให้มันอ้วนอีกทีเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มีที่ดักไว้เบื่อเราอยากกินมันติดแล้วก็เอาไปกิน
อ๋อ อ๋อดักดักส่วนหนึ่งต่างหากอ๋อมีกระชังดักครับเดินไปเรื่อยครับน่าสนใจนะครับนะ
ใช่ดักไปกิน
อันนี้ได้แนวความคิดมาจากไหนครับนะ
ก็ศึกษาจาก YouTube มั่งจากเพื่อนมั่งจากประมงมั่งเขาให้คำแนะนำทางเกษตรอำเภอมั่ง
อ๋อประมงให้คำแนะนำมานะครับเนาะ
เพราะของเราเป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการประมงด้วย
อ๋อมีป้ายอยู่นะครับเนาะ
ด้านสปก
อ๋อ อ่าน้ำนี่ได้มาจากไหนครับน้ำทีแรกเลยครับ
น้ำ น้ำเดิมเลยคือน้ำจากธรรมชาติถ้าถ้าถ้ามันจะแห้งแล้วก็จากของอีสานเขียวดูดเข้ามาเสริมไว้ครับไม่ให้มันแห้งครับ
ธรรมชาติ อ๋อของของอีสานเขียวไม่มีโซลาร์เซลล์เนาะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีบาดาลเนาะอ๋อใช้ได้ใช้ได้
ครับไม่มี
ตลอดปีนะครับเนาะ
ตลอดปีปีที่แล้วผมก็ใช้วิธีนี้เพราะน้ำก็อยู่ได้ตลอดปี
อืม
ครับ
อืมทำเลได้มีน้ำเนาะ
ครับ
มีน้ำส่งเข้ามาได้ เราเดินต่อไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ต้องย้อนย้อนกลับไปครับ
อ่าย้อนกลับไปนะ
อันนี้ก็ปลาหมอปลาหมอชุมพร
หมอนหมอชุมพรหนึ่งใช่ไหมที่เขาเลี้ยงกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่ครับผมผมเลี้ยงไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์เพื่อจะขยาย ผสมเองเพื่อไปลงอนุบาลอีกอีกบ่อหนึ่งถัดไป
โอ้โห
ไว้ไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์
พ่อแม่พันธุ์
ครับ
แต่เวลาให้มันออกลูกนี่ให้มันออกในบ่อเลยแล้วก็แยกตักตักแยกออกไปหรือหรือเอาไปในอ่าง
ไม่ไม่คือคือเราไปผสมผสมเอาฉีดน้ำเชื้อใส่ตัวผู้กับตัวเมียแล้วก็เราไปผสมกัน เสร็จแล้วค่อยเอาไปอนุบาลลูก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 ให้มันลูกออกลูกมันก่อนแล้วให้กำมังพอออกลูกแล้วค่อยเอาลูกไปอนุบาล
เอาไปผสมในใน ในกะละมัง อ๋อทำทำเป็นเนาะท่านทำเป็นเนาะ
ทำเป็นครับทำเป็นครับ
โอ้เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะครับนะ
ได้ได้ ได้ไปเรียนรู้จากประมง
อ๋อ
อำเภอบัวใหญ่มา
เป็นคนเก่งคนหนึ่งของ ดอนยาวน้อยบ้านเรานะครับเนี่ย ท่านคนหนึ่งเนี่ย จะทำจริงครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโซนนู้นเนาะ
ครับ
โซนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ
วันนี้ก็สงกรานต์เราจะวิทย์
เราก็จะมาชมอีกบ่อหนึ่งนะครับ อ่าท่านคนหนึ่งครับวันนี้บ่อนี้เลี้ยงปลาอะไรครับนะ
มีปลานิลปลาตะเพียนแล้วก็พวกปลาธรรมชาติที่มันเข้ามาเองนะครับ
โตแล้วพร้อมจับ
ปีสงกรานต์สงกรานต์ก็จะจับ
แล้วใช่ไหมครับ สงกรานต์จะจับนะครับเดินไปเรื่อยครับ
สงกรานต์ก็จับ
ถ้าจับยังไงอย่าลืมชวนยูทูบเบอร์นะครับ
ได้ได้ได้เดี๋ยวชวนแต่แปลงนี้ลืมชวน
อืม เนาะเนาะโอ้ยพลาดไปได้ยังไงเนี่ยเนาะ
แปลงนี้ลืมชวน
ปีหน้าต้องจองแล้ว อ๋อตรงนี้ มันโตขนาดไหนครับคิดว่า
ก็มีตัวละโลก็มีปลานิลปลาตะเพียน
โอ้นี่ตัวละโล
ที่ได้มาก็ตัวละโล
โอ้ตัวละโลก็สุดยอดนะเนาะ
มีก็มีหลายไซส์รุ่นลูกมันก็มันออกลูกแล้วก็มีตัว คะไซส์กันไป
อืม
รุ่นเล็กๆแล้วก็ปล่อยต่อไปให้มันโต
อืม ก็ฟาร์มของพี่คนหนึ่งเขานี่ก็เน้นขายลูกพันธุ์ปลานะครับ พันธุ์ปลาปลานิล
ปลานิล
ปลาหมอ
ปลาหมอปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนะครับแกทำอ่าผสมพันธุ์ ปลาด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าแกเรียนมาจาก กรมประมงนะครับ แกจะ เป็นบ่อพัก อ่า แม่พันธุ์ปลาครับแล้วก็ จะมีหอยขมแกมีทำเลสถานที่มี พื้นที่มีชักน้ำออกชักน้ำจากคลองอีสานเขียวได้แล้วก็ เป็นน้ำธรรมชาติทำให้ปลานี้เจริญเติบโตได้ดี อ่า ตอนนี้เราจะให้เพื่อนๆดูปลาด้วยครับว่ามีไซส์โตขนาดไหนเหมือนจระเข้เลยอะ
มันไม่ไม่เคยให้
ดูอาการ
โอ้ยยัง
ดูอาการบ้อนนะครับเท่าจระเข้น้อยนะครับนะ เรานึกว่ามีปลาเนาะ
มีมีบ่อ บ่อ ปลาเหลือๆแล้วก็มาปล่อยปล่อยไป
โอ้
มัน
ลึกกี่เมตรอะ
สามเมตร
อ๋อสามเมตร โอ้โหเหมือนแขน้อยเลยอะ นึกว่าไม่มีปลานะเนี่ย
นี่
อ๋อ นี่คือปลาตัวอย่างครับที่ ที่ธนชาติเขา เลี้ยงไว้นะครับ อืม แค่ดูอาการบอลก็ สุดยอดแล้วนะ อืม เออ อืม สงกรานต์นี้ก็จับขายได้เนาะ
อันนี้จับ จับแค่นั้นตรงเดียวอันนี้เก็บไว้เลย
อืม อ๋อ อันนี้เก็บเป็นแม่พันธุ์
อยากกินก็ตกเอา
อ๋อแม่พันธุ์เนาะ
อย่างตัวทับทิมมี
อ๋อทับทิมก็มีแม่พันธุ์ อืม
ปลาบึกก็มีนะสี่สิบตัว
สี่สิบตัวเลยเหรอ
ใช่แต่
มันจะบ้อนไหมจะบ้อนไหม
ไม่ปลาบึกไม่เคยกินเลย
อืม นี่ส่วนหนึ่งของบ่อปลาพี่คนหนึ่งนะครับ
เรา เราปล่อยไปปีนึงเทสดูแล้วบานออกมาตัวเท่าแขนแล้วปลาบึก
อ๋อเหรอ
ติดแหมา
อืม
ปล่อยคืน
อืม เอาแค่นี้พอเป็นตัวอย่างได้นะครับ ก็ช่วงสงกรานต์นี่ก็ ถ้ามีการจับ จะนัดกับพี่ธนชาติอีกทีนะครับ ท่านคนหนึ่งครับ บ่อปลานี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ที่เทศบาลตำบลวังหินอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา
ปลาหมอใช่ไหมครับนะ
ปลาหมอซีพีครับปลาหมอ
อขอเบอร์โทรหน่อยนะครับเผื่อมีแฟนๆติดต่อมาครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หก แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ครับ
อืม อ่าอยากให้ท่านคนหนึ่ง ฝากแนวความคิดเกี่ยวกับการทำเกษตรการเลี้ยงปลาครับเพื่อเป็นแบบอย่างเพื่อเป็นแนวทางการศึกษาเรียนรู้ครับ
เราต้อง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 เน้นในในลักษณะที่การทฤษฎีใหม่แบบผสมผสานตามดำริของรัชกาลที่เก้าในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ต้องอ่าก็เรียนรู้ที่จะทำทุกอย่าง แบบอยู่อย่างพอเพียงแล้วก็ เหลือกินเหลือใช้แล้วก็ค่อยๆขายครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็คงแค่นี้แต่
ถ้าสนใจติดต่อได้ มาที่ฟาร์มเลยหรือติดต่อที่เบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรก็ได้ครับ
อ๋อ
แต่แต่ปีนี้ก็คงยังยังไม่มีหรอกครับต้องลองรอปีเออต้องต้องรอหลังก่อนก่อนฝนนะใกล้ๆฝนนะ
อ๋อรอบรอบรอบนี้ก็คอยระยะฝน
รอบนี้ก็ ใช่ต้องต้องรอพฤษภา
พฤษภานะครับ ลงไร่ลงนาเนาะ
ใช่ใช่เพราะช่วงนี้น้ำ
ถึงจะเตรียมพันธุ์ปลาไว้เนาะ
น้ำมันเริ่มจะ น้ำมันเริ่มจะน้อยแล้วเรายังไม่ไม่เอาเอาปลามาลง
อ๋อ
ครับ
ช่วงนี้ต้องรอฤดูนิดนึงว่าเข้าสู่หน้าฝนจะเพาะพันธุ์ปลานะครับยังไงก็ต้องมีพันธุ์ขายเนาะครับเนาะ
ก็ก็มีมีครับ
อ๋อ
ถ้าไม่มีเราก็หาหาจากไอ้เครือข่ายกันให้ได้ครับ
ฝาก มีเครือข่ายจัดหาให้ได้ครับยังไงก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับขอเบอร์โทรอีกครั้งครับ
ใช่ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หกแปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ
พี่คนึงทองสง่านะครับ
ธนชาติทองสง่าครับ
อ๋อธนธนชาตินะครับชื่อชื่อเก่าของของแฟนๆของเพื่อนนะครับชื่อคนึงเปลี่ยนชื่อเป็นธนชาติเราก็ลืมไป
ธนชาติ ครับ
อ๋อธนชาติแปลว่าคนรวยครับ
<laughs> แบงค์แบงค์
อ่าขอขอบคุณพี่คนึงมากนะครับพี่ธนชาติมากนะครับวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะจะมาดูลูกพันธุ์ปลาที่เพาะปลา อ่าช่วงต้นฤดูฝนอีกทีนะครับช่วงนี้หน้าแล้งก็อากาศร้อนหน่อยขอบคุณมากครับ